แล้วเคอรี่ก็มาส่งตอน หกโมงเย็น มันว่าแล้วก็ มาเปิดดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์อเนกประสงค์ เอามาแจกน้องๆ โอ้ไหนบอกลูกขาว มาก็แดงแดงแล้วเนี่ย มาก็แดงแล้ว ก็กลายเป็นว่าเราได้สตรอเบอรี่อบแห้งมา แบบนี้ หนึ่งกระปุก เราก็จะแจกน้องๆใน stream แล้วก็แชร์ stream นะครับ แล้วก็เราหมุนล้อเลยเรานะ ว่าเฮ้ย ใครจะได้ไปกินนะครับ โอเค signature ของเราสตรอเบอรี่อบแห้ง ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใน stream ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มอยดุ๊กดิ๊กด้วยนะครับ อยู่ในทุกช่องทางเลย Facebook YouTube หรือ Instagram นะครับ